หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 งานเกษตร เรื่อง การเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวันเป็นไมโครกรีนอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยม รสชาติอร่อย นำมาทำอาหารได้หลากหลาย ทานได้แบบสดๆ และนำไปปรุงสุก ต้นอ่อนทานตะวัน 1 ถ้วยจะให้พลังงานอยู่ที่ 45 แคลอรี่ นอกจากนี้ต้นอ่อนทานตะวันยังมีไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายที่จะช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือด นอกจากนั้นในต้นอ่อนนี้ยังมีสารกาบาซึ่งมีสรรพคุณและคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆมากมาย เช่น โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคอ้วน ช่วยบำรุงเซลล์สมอง ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ เราเริ่มไปเรียนรู้ตามนี้กันเลยนะคะ อุปกรณ์เพาะต้นอ่อนทานตะวัน เมล็ดทานตะวัน ถาดเพาะ ดินผสมขุยมะพร้าว หรือผสมแกบดำ ป๊อกกี้ฉีดน้ำ ทำยังไงต้นอ่อนทานตะวันจะออกมาสวยได้ขนาดนี้ มีวิธีทำนะ เราไปดูพร้อมกันเลย ขั้นตอนการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน มาดูขั้นตอนการเพาะต้นอ่อนทานตะวันกันเลย 1. เตรียมดิน นำดินร่วนผสมขุยมะพร้าว หรือแกบดำในอัตราส่วน 1:1 2. เตรียมเมล็ดทานตะวัน นำเมล็ดทานตะวันไปแช่น้ำไว้ 1 คืน 3. พักเมล็ด นำเมล็ดที่แช่น้ำไว้แล้วมาล้างและนำมาห่อผ้าไว้อีก 1 คืน นำไปไว้ในที่ร่ม 4. เมล็ดเริ่มงอก นำเมล็ดออกจากห่อผ้า จะสังเกตเห็นตุ่มสีขาวงอกออกมาจากเมล็ด 5. นำดินใส่ถาดเพาะ นำดินใส่ถาดเพาะ เกลี่ยดินให้เสมอกัน และนำเมล็ดมาโรยให้ทั่วถาดเพาะ 6. รดน้ำ รดน้ำให้ทั่ว โดยให้น้ำเป็นฝอยๆ กระจายตัว ทำให้เมล็ดไม่จมลงดินลึกเกินไป 7. จัดวาง นำถาดที่รดน้ำแล้ว วางซ้อนๆกัน เพื่อให้ต้นอ่อนทานตะวันที่จะงอกออกมาสูงสม่ำเสมอกัน 8. เรียงถาด เมื่อต้นอ่อนเริ่มงอกขึ้น ยกถาดเพาะแต่ละถาดมาเรียงไว้ในที่ที่มีแสงรำไร ดูแลรดน้ำทุกวัน 9. ต้นอ่อนเริ่มยืดตัว เมื่อเพาะได้ 5 วัน ต้นเริ่มยืด ใบจะมีสีเขียวอ่อน 10. เก็บเกี่ยว เพาะได้ 7-10 วัน ต้นจะยืด และใบเริ่มเป็นสีเขียวเข้ม ให้ใช้มีดคมๆ ตัดต้นอ่อนทานตะวัน และนำไปประกอบอาหารได้ 11. เก็บรักษาถาดเพาะ เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ให้เทดินออกจากถาดเพาะ และล้างถาดให้สะอาด แล้วนำไปตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรค แค่ 7-10 วัน เราก็ได้ต้นอ่อนทานตะวันมาทำเมนูอร่อยๆรับประทานแล้ว เมื่อเพื่อนๆได้เรียนรู้เสร็จแล้ว ลองไปทดลองเพาะต้นอ่อนทานตะวันกันเลยนะคะ